เอาละ วันนี้ วันอังคารวันที่สิบเก้าเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามเวลา หกโมงห้าสิบหกนาที วันนี้วิ่งสองรอบสิบโลใช้เวลา หกสิบสามนาทีชั่วโมงสามนาทีนั่นเอง วันนี้วิ่งไม่สนุกเลย เพราะว่าปวดท้องอ่ะ เข้าห้องน้ำรอบนึงแล้วอ่ะเหมือนมันมันมันถ่ายไม่หมดอ่ะแล้วไปถึงที่วิ่งแล้วมันก็ปวดอยู่นั่นแหละเราไม่ได้วิดพื้น อ่าทีนี้เรามาดูไอ้ มาดูกางเกงที่สามของเราอ่ะว่าในนี่มันเป็นยังไง ราคาเต็มนี่สองพันอ่ะ แพงน่าดูเลยแต่มันลดเหลือประมาณ ประมาณหกเจ็ดร้อยเองอ่ะมาดูดิว่ามันดีแค่ไหน แต่มันดีนะมันมีซับในด้วย เหมือนใส่เหมือนใส่กางเกงสองตัวเลยอ่ะ นะแบนทำไมไม่ปิดไฟนะแบน นี่ดูครับ นี่ เหมือนเหมือนใส่กางเกงสองตัวเลยสุดยอดเลยอ่ะ มันรัดดีอ่ะ มันอาจจะไม่บะไม่ไม่เสียดสีก็ได้เพราะว่ากางเกงในส่วนมากมันจะชอบเสียดสีอ่ะถ้าไอ้สั้นๆนี้มันจะเสียดสีแต่ถ้ายาวอย่างเงี้ยมันไม่เสียดสีไง ไม่รู้อ่ะแต่วิ่งนานๆไปอ่ะเดี๋ยวรู้ โหโคตรคุ้มเลยอ่ะ ดูดิโคตรดีเลยอ่ะ ตัวละสองพันอ่ะ แต่ถ้าซื้อราคาเต็มอ่ะเราคงไม่กล้าซื้อหรอกเพราะว่ามันแพงเกินไง เออเนาะ ถือว่าเราโชคดีเนี่ยได้ราคามาหกเจ็ดร้อยเอง สุดยอดชอบ เวลาใส่นะเมื่อกี้นะไปที่วิ่งไปที่ป่ามันมีแต่คนมองอ่ะ เขามองเสื้อผ้านะเขาไม่ได้มองผมนะครับ เมื่อกี้กะว่าจะท้ายให้เอจะวิดพื้นท้ายสักหน่อยแต่ปวดท้อง ขี้เกียจถ่ายอ่ะมันไม่ไหวแล้วมันจะมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อผักให้เป็ดดีกว่า ยัง จริงๆแล้วเราดูดบุหรี่หนักอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยดูดวันละสองซองนู่นเดี๋ยวนี้เหลือสองขวาแล้ว เวลาเราวิ่งเราจะหอบ หายใจไม่ออกไงพอว่าเราดูดบุหรี่เยอะไงทีนี้เราเบาลงไง ทีนี้เราก็เออวิ่งไม่ค่อยเหนื่อยอ่ะวิ่งแบบสบายสบายชิวๆอ่ะ อยู่ดีๆถ่ายไอ้พวกกางเกงนี่ลง YouTube อย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ยไอ้นี่บ้าเปล่าวะแค่กางเกงเองมาถ่ายลง YouTube ทำไม เออมันอาจจะไม่ดีสำหรับคุณอ่ะแต่ดีสำหรับผมไง เราถ่ายเป็นที่ระลึกไว้เออว่าเราอยากใส่มานานแล้วอ่ะแต่มันไม่ลดราคาสักทีอ่ะทีนี้เรามีโอกาสได้ซื้อไง ทีนี้มันเออมันใส่แล้วมัน ไม่รู้อ่ะแต่เวลาไปไหนมีคนชอบมองเนี่ยมองมาเราคนเดียวอย่างเงี้ยมองเสื้อผ้าเราเนี่ยเราก็ภูมิใจไง ในสิ่งที่เราใส่อ่ะ อ่าถ่ายบรรยากาศดูเราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศบ้านเรามานานแล้วดูสิ แน่บ้านเราสมบูรณ์จนจริงแต่สมบูรณ์มากๆเลย ดูนะครับ มีเป็ดมีไก่มีรถมีถังขยะ มีสารพัด ดูสิครับ นี่รถของผมเอง ไอ้ตรงที่เขาลือแล้ว ดูดิร้านของผมก็เหมือนกัน สองคนแม่มันนอนไม่ปิดไฟเลยมันเปิดอย่างนี้แหละอ่ามันอ่ามันปิดละเห็นไหม มันปิดละนี่แหละข้อเสียของมันอะ ไม่ช่วยกันประหยัดเลย มันเป่าผมวันละสามรอบอ่ะ มีสองคนอ่ะมันแข่งกันเป่าอ่ะ ตุยเนย โอ้ยไอ้ตุยเนยเปิดประตูเขาแล้วมึง ไอ้พลอยรองเท้าเก็บสูงสูงหน่อยนะเดี๋ยวมันกัดนะรองเท้าอ่ะ รองเท้าดีดาลงนิดอ่ะ มันเคยกัดนะไปไหนเนี่ยนาแบน โอ้น่ารักจังเลยเอาร้านใครวะเนี่ย ไหนดูหน้าหน่อยดิ อายทำไม นี่ร้านสาวครับ ลูกครึ่งนะครับเขมรกับไทย อ่านะอีอีแห้งเปิดเพลงเฉยเลยอีแห้ง ทีนี้เรามาดูเป็ดของเรา ดูเป็ดเสร็จแล้วเราไปซื้อผัก นี่เป็ดของเรา เราไปซื้อผักให้ทุกวันเลย โตโตแล้ว นี่เป็นไง ไอไอตัวผู้ไปไหนแล้ววะไอตัวผู้ไม่ไปไหนเลยอ่ะมัน คอย ตัวเมียไง มันมาเฝ้าอยู่แถวแถวนี้แหละ ย้ำนะครับวันนี้วิ่ง สองรอบสิบโลใช้เวลาหก สิบสามนาทีชั่วโมงสามนาทีนั่นเอง วันนี้วันอังคาร วันที่สิบเก้า เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสามนาทีอ่ะฮะไปซื้อผักดีกว่า ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่บ้านของเรานะครับ อนาคต อาจจะรื้อครับเพราะว่าที่ที่ของเขาเราเช่าเขานะครับ ตอนแรกเช่าเดือนละพันพันห้าสองพันสองพันห้าจะสามพันแล้วเนี่ย เขารื้อหมดแล้ว เขาไม่ไหวไง เท่ากับเช่าห้องเช่าห้องนึงอะ แต่อยู่นี่เราก็มีความสุขนะ โอเคแค่นี้แหละ